วิธีเปลี่ยนปุ่ม keystone แนวตั้งแนวนอนนะครับใน projector Epson นะครับให้เป็นปุ่มปรับแบบ Quick Corner หรือว่าเป็นปุ่มปรับทีละมุมนะครับก็คือปุ่มนี้นะครับก็คือปกติแล้วตัวปุ่มนี้ก็คือเขาจะเซตมาให้เป็นค่าเป็น keystone แนวตั้งแนวนอนนะครับก็คือจะประมาณนี้ อ่านี่คือ keystone ซ้ายขวา นะครับอ่าเป็นปรับแนวตั้งแนวนอนประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับบางทีในการปรับใช้งานนี่คือมันอาจจะไม่เต็มจอนะครับมันอาจจะไม่เข้าทุกมุมเราก็เลยต้องปรับไอ้ตัวปุ่มนี้นะครับเป็นการปรับแบบแก้ไขมุมนะครับหรือว่าเป็นการปรับแบบ Quick Corner วิธีการเปลี่ยนนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เราไปที่ปุ่มเมนูนะครับก็คือปุ่มนี้นะครับกดเมนูหนึ่งครั้ง หน้าจอก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับให้เรากดเลื่อนลงมาที่การตั้งค่านะครับกด enter เข้าไปนะครับสังเกตฝั่งขวามือนะครับเป็นการปรับภาพสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับกด enter เข้าไป อ่าทีนี้ก็จะโชว์อยู่สองตัวก็คือเป็นการปรับภาพ เอช วี นะครับแล้วก็เป็นการปรับภาพแบบ Quick Corner นะครับให้เราเลื่อนมาที่ Quick Corner นะครับแล้วกด enter ได้เลย อ่าก็คือประมาณนี้ครับอ่าเรียบร้อยก็คือเราสามารถกดเลือกปรับทีละมุมได้เลย นะครับอ่าประมาณนี้นะฮะง่ายๆอ่าโอเคครับก็คือประมาณนี้นะครับพอกดปรับตั้งค่าอะไรเสร็จก็คือกดย้อนกลับได้เลยนะฮะ